คำว่าหนังรายได้ดี หรือหนังทำเงินไม่ใช่แค่การที่หนังได้กำไรประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจเพียงเท่านั้น แต่มันยังหมายถึงความสำเร็จมหาศาลจากทั้งรายได้และเสียงวิจารณ์ผ่านการที่ผู้ชมยอมจ่ายเงินเข้ามาดูความดีงามของหนังที่ผู้กำกับยอดฝีมือสร้างเอาไว้ ในปี 2022 นี้เองก็มีภาพยนตร์ชั้นเยี่ยมมากมายหลายเรื่องเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ให้เราได้ดูกัน และก็ยังมีหลาย ๆ เรื่องที่ประสบความสำเร็จทั้งในด้านคำวิจารณ์และทางด้านรายได้ บางเรื่องไม่ได้มีคำวิจารณ์ที่ดีเด่นสักเท่าไหร่ แค่มันเป็นหนังติดตลาดที่ทำเงินให้กับคนลงทุนเท่านั้นเอง แต่ทว่าในปัจจุบันนี้หนังเรื่องไหนสามารถทำเงินได้อย่างล้นหลาม ก็จะถือว่าเรื่องนั้นประสบความสำเร็จแล้ว วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าในปี 2022 จะมีหนังเรื่องไหนอยู่ในระดับท็อปของหนังทำเงินสูงสุดในปี 2022 กันบ้าง เรามาโบ๊ะบะกันเลยครับ อันดับที่ 10 Moon Man ช่วยด้วยผมติดอยู่บนดวงจันทร์ Moon Man ทำเงินไป 460 ล้านเหรียญสหรัฐ Moon Man คือหนังตลกสุดฮาผสมไซไฟสวยๆเรื่องใหม่จากจีน ที่จะเล่าเรื่องราวของทีมนักบินอวกาศชาวจีน ที่ถูกส่งไปสำรวจดวงจันทร์เพื่อป้องกันการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อยที่เคลื่อนเข้ามายังโลก แต่จู่ๆดาวเคราะห์น้อยเดินทางมาเร็วกว่ากำหนดทำให้ลูกเรือทั้งหมดต้องรีบอพยพออกจากดวงจันทร์ แต่พนักงานซ่อมบำรุงยานอวกาศอย่างตูกู้เยลกลับไม่รู้เรื่องรู้ราว เลยถูกทิ้งไว้บนดวงจันทร์เพียงลำพัง แถมเขายังเห็นดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลกต่อหน้าต่อตาจนเขาคิดว่าตัวเองกลายเป็นมนุษย์คนสุดท้ายในจักรวาล และเขาเริ่มใช้ชีวิตบนดวงจันทร์ตามใจตัวเองกับจิงโจ้อีกหนึ่งตัว เรื่องราวของพ่อหนุ่มดวงซวยจะเป็นอย่างไรนั้น คุณต้องตามไปดู Moon Man เป็นหนังจีนที่โคตรดีงามเลยครับ ในหนังเต็มไปด้วยความฮาแบบโบ๊ะบะที่มาพร้อมกับเสียงพากย์สุดกวนของพันธมิตร นอกจากความตลกแล้ว Moon Man ยังมีฉากดราม่าซึ้งๆเรียกน้ำตา และฉากเหงาๆของชายหนุ่มที่ติดอยู่บนดวงจันทร์เพียงลำพัง เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เราไม่ควรพลาดเลยล่ะครับ อันดับที่ 9 Watergate Bridge ทำเงินไป 626 ล้านเหรียญสหรัฐ Watergate Bridge คือหนังภาคต่อของ The Battle Lake Changjin ถึงแม้รายได้จะน้อยกว่าภาคแรก แต่ภาคนี้สนุกกว่า ได้มุมมองต่อสงครามในฐานะมนุษย์ชัดเจนกว่า Watergate Bridge จะเล่าเรื่องราวของกองร้อยที่ 7 ที่มีเซียนลี่เป็นหัวหน้า รับภารกิจให้ไประเบิดสะพาน เพื่อไม่ให้ทหาร UN หนีไปได้ แต่ทว่ากว่าทหารจีนจะเดินทางมาถึงสะพาน ในระหว่างทางก็ตายกันไปไม่ใช่น้อย สุดท้ายภารกิจระเบิดสะพานจะสำเร็จหรือไม่ แล้วจะมีทหารที่รอดชีวิตไหม คุณต้องตามไปดู หนังเรื่องนี้เป็นหนังสงครามที่โหดมาก มีทหารตายกันเป็นเบือครับ โดยเฉพาะทหารจีน ในขณะเดียวกันภาคนี้ก็ยังเน้นอารมณ์ความรู้สึกของทหารจีนที่ไปรบ ถือได้ว่าเป็นหนังจีนที่มีดีทั้งฉากระเบิดภูเขาเผากระท่อม ฉากดราม่า ฉากรักชาติ มีฉากที่ผู้ชมอยากดูครบจบในเรื่องเดียวเลยล่ะครับ แน่นอนว่ามันเป็นหนังสงครามชาตินิยมขนาดนี้ ประชาชนชาวจีนที่มีจำนวนมหาศาลจะพากันแห่ไปดูก็คงจะไม่แปลกเลย ก็ต้องยอมรับกันละครับ ว่าตลาดจีนนี้เป็นบ่อทองสำหรับทำเงินเลยนะ ถ้าเอาหนังเข้าไปฉายในจีนได้นี่รายได้อึซ่าเลยนะ อันดับที่ 8 Thor Love and Thunder ทอด้วยรักและอัศนี ทำเงินไป 760 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ทอด้วยรักและอัศนี ไม่มีวสันต์เป็นหนังฮีโร่ที่ดูสนุก ตลกขำได้แทบทุกฉาก เป็นหนังที่อัดมุกมาแบบจัดหนักจัดเต็ม มุก 5 บาท 10 บาท หรือเหรียญสตางค์ก็เล่นหมด แต่กลับรู้สึกว่าภาค 3 สนุกกว่านะ ทอด้วยรักและอัศนีจะบอกเล่าเรื่องราวของทอเทพเจ้าแห่งสายฟ้า ผู้ที่กำลังตามหาความสงบจากภายในหลังจากเผชิญความสูญเสียมาหลายครั้ง ทอได้กลับมาดูแลตัวเองให้หุ่นดี fit firm ปัง และออกทำภารกิจช่วยเหลือผู้คนในจักรวาลร่วมกับเหล่าการเดียน และคราวนี้ทอต้องเผชิญกับมหันตภัยครั้งใหม่ เมื่อมีกอนักเชือดเทพเจ้าออกล่าชีวิตเทพเจ้าทุกองค์ทำให้ทอต้องหาทางเอาชนะวายร้ายคนใหม่นี้ให้ได้ และในขณะเดียวกันหัวใจของทอก็ต้องสั่นไหวเหมือนโดนสายฟ้าฟาด เมื่อเจนฟอสเตอร์แฟนเก่าของทอที่หายไปจากชีวิตทอถึง 8 ปี 7 เดือนกับอีก 6 วัน กลับเข้ามาในชีวิตเขาอีกครั้งในฐานะไมตี้ทอ คราวนี้ถ่านไฟเก่าจะร้อนรอวันรื้อฟื้นหรือไม่ คุณต้องตามไปดู ทอด้วยรักและอัศนีเป็นหนังที่บันเทิงและสนุกดีในระดับที่น่าพอใจ ถึงมันจะไม่สนุกเท่าภาค 3 แร็กนาร็อก แต่มันก็ถือว่าเป็นภาคที่ขยายเรื่องราวของชีวิตเทพเจ้าสายฟ้า หลังจากผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ได้ดีเลยทีเดียวเชียว หนังยังคงทำออกมาได้สนุกดี และใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปอย่างชัดเจน สรุปว่า very good ดีครับ อันดับที่ 7 The Batman ทำเงินไป 770 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือหนังฮีโร่ยอดฮิตที่แตกต่างจากหนังฮีโร่ทั่วไป หรือแตกต่างจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ The Batman จะเน้นหนักไปทางด้านสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง และตีแผ่ความเน่าเฟะของสังคมแม่แบ็คแมนยังกะเชอร์ล็อกโฮม The Batman จะบอกเล่าเรื่องราวของฮีโร่สวมหน้ากากอย่างแบ็กแมนที่ต้องมาช่วยเหลือตำรวจไขคดีสะเทือนขวัญสังหารโหดจากน้ำมือฆาตกรโรคจิตอย่างลิดเดอร์ ยิ่งเมื่อแบ็กแมนสืบคดีไปเรื่อยๆ เขาก็ยิ่งได้พบว่าเงื่อนงำของมันถูกโยงใยไปยังหลายๆคน จนขุดเอาความเน่าเฟะของเมืองกอแทม ปัญหาคอร์รัปชัน และปัญหาต่างๆ นานาขึ้นมากองอยู่ตรงหน้า ครั้งนี้แบ็กแมนไม่ใช่แค่ฮีโร่คอยปราบเหล่าร้ายเท่านั้น เขายังต้องไขคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนี้ให้ออกอีกด้วย นอกจาก The Batman จะเป็นหนังที่เล่าเรื่องซูเปอร์ฮีโร่ที่ผู้คนหลงรัก และรู้จักดีในแบบที่ต่างออกไปแล้ว The Batman ก็ยังเป็นหนังยาวเหยียด 3 ชั่วโมง ที่มีดีทั้งบท ดนตรี โทนหนัง และฉากแอคชั่นที่ทำให้ผู้ชมชอบอกชอบใจ มันเลยเป็นหนังที่สามารถทำเงินได้มหาศาลไงล่ะครับ อันดับที่ 6 Black Panther Wakanda Forever Black Panther Wakanda จงเจริญ Black Panther ทำเงินไว้ 805 ล้านเหรียญสหรัฐ Black Panther Wakanda Forever นับเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ และเสียงวิจารณ์มากที่สุดเรื่องหนึ่งของ Marvel ที่ยังคงมาตรฐานไว้ได้จากภาคที่แล้วแบบฟอร์มไม่มีตก ถึงแม้จะขาดนักแสดงคนสำคัญอย่างแซดวิก โบสแมนก็ตาม และอาจนับได้ว่าเป็นภาพยนตร์ฮีโร่มาเวลที่ปิดฉากเฟส 4 ของจักรวาลฮีโร่ MCU ได้ดีสมการรอคอยเลยล่ะครับ Wakanda Forever จะบอกเล่าเรื่องราวภายหลังจากสงครามระดับจักรวาลใน Avengers Endgame ประเทศที่ทรงอำนาจมากที่สุดอย่างวากันดากำลังเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุด เมื่อกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างทีชาร่าตาย วากันดาต้องรับมือกับภัยคุกคามครั้งใหม่ที่มาจากเผ่าใต้น้ำอันแสนน่ากลัว สงครามครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว บัดนี้เหล่าชาววากันดากำลังจะต้องพบเจอกับบททดสอบตัวตนของตัวเองที่ยิ่งใหญ่และมีเกียรติกว่าครั้งไหนๆ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานจาก Marvel Studio ที่ได้มอบความแตกต่างทางด้านการเล่าเรื่องพอสมควร เป็นหนังที่มีฉากแอคชั่นที่ดูใหญ่โตและตระการตาสุดๆ ทำให้ Black Panther Forever สามารถทำเงินไปได้อย่างงดงาม อันดับที่ 5 Minion The Rise of Gru ทำเงินไป 939 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือการกลับมาอีกครั้งหลังจากเวลาผ่านไป 8 ปีของเหล่าตัวป่วนมินเนี่ยน ที่จะเล่าเรื่องราวสุดวายป่วงครั้งใหม่ หนังเรื่องนี้จะเล่าถึงเหตุการณ์สุดวายป่วง เมื่อเหล่ามินเนี่ยนได้มาอยู่กับกรูเด็กประถมที่ใฝ่ฝันอยากเป็นวายร้ายระดับโลก ซึ่งสำหรับวงการอาชญากรแล้วไม่มีกลุ่มไหนจะโฉดชั่วสุดโหดเท่ากลุ่ม 6 อาชญากรสุดโฉดที่นำโดยเบลบอททอม กรูที่ใฝ่ฝันอยากเป็นวายร้ายได้ไปออดิชั่นกับกลุ่ม 6 โจร แต่การออดิชั่นจบลงด้วยคำดูถูก กรูจึงแก้เผ็ดด้วยการขโมยสร้อยเหรียญนักกษัตริย์มหากาฬที่กุมอำนาจของโลกไป แต่ก็ไม่วายกรูดันถูกจับซะได้ จนเหล่ามินเนี่ยนต้องรวมพลังหาทางช่วยเหลือเจ้านายน้อยของพวกเขาก่อนที่ทุกอย่างจะสายจนเกินไป สรุปแล้วเรื่องราวสุดวายป่วงนี้จะจบลงเช่นไร คุณต้องตามไปดู มินเนี่ยนภาค 2 นี้โดยรวมแล้วสนุกมากเลยล่ะครับด้วยความกวน ป่วน ตลก และน่ารัก ผสมกับมุกล้อเลียนของหนังเรื่องอื่นทำให้มินเนี่ยน 2 ถูกอกถูกใจคนวัยเด็กไปจนวัยโตได้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียว อันดับที่ 4 Doctor Strange in the Multiverse of Madness จอมเวทมหากาฬในมัลติเวิร์สมหาภัยทำเงินไปทั่วโลกถึง 955 ล้านเหรียญสหรัฐ หนังเรื่องนี้ได้แซมไรมี่ผู้กำกับระดับเซียนที่เคยทำสไปเดอร์แมนเวอร์ชันของโทบี้ให้กลายเป็นตำนาน และยังเป็นเจ้าพ่อหนังสยองขวัญมากำกับเองกับมือ และหนังยังได้เบเนดิกต์ คอมเมอร์แบตมารับบทเป็นหมอแปลกอีกครั้ง และได้อลิซาเบธโอเซนมารับบทเป็นสการ์เลตวิชอีกด้วย ตัวหนังจะเล่าถึงมัลติเวิร์สครับ เมื่อด็อกเตอร์สเตรนจ์ต้องออกมาช่วยเหลือเด็กสาวอเมริกันซาเวจที่มีพลังข้ามมัลติเวิร์สจากน้ำมือจอมมารแบบงงๆ เขาและเธอต้องออกผจญภัยในมัลติเวิร์สต่างๆ เพื่อหนีการตามล่านี้ และพวกเขาต้องหาทางเอาชนะจอมมารคนนี้ให้จงได้ หนังเรื่องนี้จัดได้ว่าเป็นหนังที่ให้ความสนุกบันเทิงตามมาตรฐานของมาเวลครับ ตัวหนังมีฉากที่จัดได้ว่าดีว้าวสุดๆ แต่บางฉากก็รู้สึกเฉยๆ เรียบๆ แต่การได้ออกไปผจญภัยในพหุจักรวาลใบใหม่ก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อย และด้วยความน่าค้นหาของมัลติเวิร์สนั่นแหละครับ ที่ทำให้ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ทำรายได้ไปอย่างงดงาม และเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ทำเงินได้ตามสไตล์ของฮีโร่มาเวล อันดับที่ 3 Jurassic World Dominion Jurassic World ทวงคืนอาณาจักรทำเงินทั่วโลกไป 1,001 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือบทสรุปของหนังไตรภาคไดโนเสาร์ของโลก ภาคนี้ถือเป็นภาคสุดท้ายของหนังไตรภาค Jurassic World โดยในภาคนี้จะเล่าเรื่องราว 4 ปีหลังจากเหตุการณ์จากภาค 2 ที่พวกไดโนเสาร์หลุดออกมาอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ เปิดเรื่องมาเราจะเห็นว่าไดโนเสาร์บางสายพันธุ์นั้นดุร้ายและโจมตีมนุษย์ ส่วนด้านของพระเอกอย่างโอเว่น แคลร์ และไมซี่ล็อกวูดก็ต้องออกผจญภัยทำภารกิจช่วยเหลือ โดยมีไอ้พวกไดโนเสาร์นี่แหละที่เป็นเหมือนอุปสรรคหรือสิ่งกีดขวาง ในภาคนี้คำวิจารณ์ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ นั่นก็เพราะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันไม่สนุกเหมือนสองภาคที่แล้วเลย แต่ยังไงซะมันก็ยังทำเงินนะ อันดับที่ 2 อวตาร The Way of Water ทำเงินทั่วโลกนับปี 2022 ไป 1,030 ล้านเหรียญสหรัฐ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  นับตั้งแต่อวตารภาคแรกออกฉายเมื่อ 13 ปีที่แล้ว สิ่งนี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันทำให้เจมส์คาเมรอนที่เป็นผู้กำกับ เจ้าของโครงเรื่อง และผู้เขียนบทกลายเป็นตัวพ่อผู้มีอิทธิพลในการผลักดันหนังสามมิติ อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนจริงๆ และผลจากการทำงานอย่างยาวนานตลอด 13 ปี ผลที่ได้ก็คือหนังภาคต่อที่เล่าด้วยเรื่องของโลกใต้น้ำดาวแพนดอร่ามาตุภูมิของชาวนาวีในอวตาร The Way of Water อวตารวิถีแห่งสายน้ำ อวตารวิถีแห่งสายน้ำจะเล่าเรื่องราวห่างจากภาคแรก 10 ปีครับ เจคซัลลี่ อดีตนาวิกโยธินในร่างชาวนาวีในตอนนี้กลายเป็นพ่อคนแล้ว แต่การต่อสู้ก็หนีไม่พ้นซัลลี่สักที เมื่อพันเอกไมล์ที่ตามมาล้างแค้นซัลลี่โดยร่างกายใหม่ที่เป็นชาวนาวี ถึงซัลลี่จะพาครอบครัวหนีไปหลบอยู่กับเผ่าแมคคายีนาเผ่านาวีทะเล แต่ทว่าการตามล่าและการลุกลานก็ยังคงตามรังควานครอบครัวซัลลี่ไม่เลิกอยู่ดี เจคซัลลี่ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อครอบครัวอีกครั้ง ด้วยความดีงามของภาพสวยๆ การต่อสู้ที่มันเร้าใจ และความสนุกจากภาคแรกทำให้อวตารวิถีแห่งสายน้ำทำเงินทะลุพันล้านเหรียญไปแล้ว โอ้โห สุดยอดจริงๆ และไม่เพียงแค่นั้นในปี 2023 นี้เอง อวตารวิถีแห่งสายน้ำก็ยังทำเงินอย่างต่อเนื่อง มันกลายเป็นหนังพันล้านอีกเรื่องของเจมส์คาเมรอนแล้ว อันดับที่ 1 Top Gun Maverick ทำเงินรายได้ทั่วโลกไป 1,488 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่คือการกลับมาอีกครั้งของสุดยอดนักบินของกองทัพเรืออย่างมาเวลิกที่รับบทโดยป๋าทอมครูซเจ้าเก่าเจ้าเดิม Top Gun Maverick จะเล่าเรื่องราวของมาเวลิกครับ หลังจากรับราชการเป็นนักบินระดับท็อปของกองทัพเรือมานานกว่า 30 ปี พีทมิเชลหรือมาเวลิกได้รับคำสั่งให้กลับไปเป็นครูฝึกนักบินที่หน่วยฝึก Top Gun อีกครั้ง เขาต้องพาเหล่าลูกศิษย์เลือดร้อนทำภารกิจที่โคตรโหดและโคตรยาก ซึ่งมาเวลิกจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จแม้ว่าตัวเขาจะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม นี่เป็นภาคต่อที่โคตรดีเลยครับ ผมเคยคิดนะว่าหนังภาค 2 มันเป็นหนังอาถรรพ์ถูกสร้างเมื่อไหร่งานจะง่อยทุกที แต่ Top Gun Maverick กลับเป็นอีกเรื่องครับที่ทำได้ดีมากๆ สนุกแบบสุดๆ ทำลายอาถรรพ์หนังภาค 2 ได้สำเร็จครับ ใครไม่เคยดูหนังภาคแรกแต่มาดูภาค 2 ก็สนุกได้นะเออ Top Gun Maverick นี่แหละเรียกได้ว่าเหมาะสมกับหนังทำเงินสูงสุดของปี 2022 เลยล่ะครับ นี่แหละครับ 10 หนังทำเงินสูงสุดในปี 2022 แต่ละเรื่องนี้มีแต่หนังที่ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่หนังที่ทำเงินก็จะเป็นหนังฮีโร่จาก Marvel Studio เลยนะ <laughs> Marvel นี่ของดีจริงๆ สุดท้ายนี้ ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
เสฮ่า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 